วันนี้นะคะใบไผ่ก็อยู่กับอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทและเขาอาการดีขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เขาดีกว่านะคะ สวัสดีจ้าแม็กแม็กเป็นยังไงบ้างเมื่อก่อนแม็กเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าแม็กมีอาการเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับ ก็คือเมื่อก่อนมีอาการปวดหลังปวดเอว ปวดร้าวลงขา เวลานั่งนานๆ จะรู้สึกว่าล้าวชา ร้อนฝ่าเท้าเลย
โอ้เป็นขนาดนั้นเลยค่ะ
ครับ ครับไปถึงขั้นอาการบางทีก็ท้องผูกบ่อยขับถ่ายลำบาก
แม็กทำอาชีพอะไรอยู่คะ
เมื่อก่อนเป็นช่างซ่อมรถ แล้วก็
อ๋อ
มีอาชีพ เป็นไรเดอร์ส่งอาหารก็คือมีการขับรถนานๆตลอดทั้งวัน แล้วก็ยกของหนักด้วย
แล้วเป็นมานานหรือยังคะเนี่ย
เป็นมาก็เริ่มทำงานได้ก็10 กว่าปีครับ
10 กว่าปีเลยนะคะ แล้วแม็กรักษาแบบไหนอยู่คะ
ก็คือไปหาหมอกินยาฉีดยาฝังเข็ม คือรักษามาหลายวิธีแล้วก็คือ
ทำทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่ มันก็ได้แค่ผ่อนคลาย กินยาก็3 เดือนก็กลับมาเป็นอีก
แล้วเป็นยังไงบ้างคะแล้วแม็กได้มาเจอสารสกัด2ตัวนี้เลยนะคะแม็กกินไปยังไงบ้างเห็นบอกว่าอาการดีขึ้น
ก็พอมาเจอสารอาหารสองตัวเนี้ยทานไปประมาณ2 สัปดาห์
อ๋อ
เริ่มมีอาการดีขึ้น รู้สึกว่าอาการชาเริ่มลดลง อาการปวดก็เริ่มลดลงครับ ก็เลยทานต่อเนื่องจน
กี่เดือนได้ประมาณกี่เดือนได้
เข้าเดือนที่2ครับ อาการเหล่านั้นเริ่มแบบแทบจะหายไปเลยคือประมาณ 80% นะครับ
ก็อยากให้แม็กอะค่ะแม็กเป็นหน้าม้าให้ใบไผ่ไหมคะ
ไม่ครับ
แม็กกินจริงใช่ไหมคะ
ใช้จริง
อยากให้แม็กฝากถึงคนป่วยหน่อยค่ะว่าที่เขากำลังเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นอยู่อะค่ะเขาจะรักษาเติมความมั่นใจให้กับคนป่วยให้หน่อยค่ะ
ก็คืออยากจะบอกว่าสารอาหารสองตัวเนี้ย กินจริงเห็นผลจริงครับ เพราะสารอาหารตัวเนี้ยปลอดภัย100%สามารถทานต่อเนื่องได้เรื่อยๆเลย
โอเคค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มีอาการเหมือนแม็กนะคะก็สามารถติดต่อมาใน inbox ได้เลยค่ะจะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะทางคอยให้คำปรึกษาอยู่นะคะ